จิตที่ฝึกดีทุกวันทุกวัน มีความสุขเป็นที่ไปในเบื้องหน้า มีภพภูมิมีที่ไปในเบื้องหน้า ซึ่งภพภูมิที่ว่าเนี่ยก็หมายถึงตั้งแต่ภูมิเทวาลุกขเทวาอากาศเทวา สูงขึ้นไปตามลำดับตาม พลังจิตกระแสจิต การฝึกจิตเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า จิตที่ฝึกดีแล้วจะนำความสุขมาให้ จิตเตสังจิริเถสุคติปาติกังขา ฝึกจิตต้องฝึกทุกวันนะให้คุ้นให้มีพลัง จิตจะมีพลังได้ต้องฝึกบ่อยๆ การฝึกบ่อยๆก็คือ ให้ใจของเราจิตของเรานี้ อยู่กับความสะอาด ความสว่าง ความบริสุทธิ์ ความผ่องใส ถ้าฝึกอย่างนี้ได้ จิตจะมีความสุข ไม่แปะเปื้อนเรื่องราวต่างๆ ไม่เข้าไปผูกกับอารมณ์ อารมณ์ที่ ทำให้ใจขุ่นมัว ทำให้จิตขุ่นมัว ทำให้ใจหม่นหมอง เพราะจิตที่ สะอาดบริสุทธิ์นะ เหมือนกับผ้าขาว เหมือนกับ น้ำใส พอมี ตะกอนหรือมี สิ่งที่มาทำให้แปดเปื้อน ก็จะเห็นได้ง่าย เพราะจิตมีความสะอาด มีความบริสุทธิ์ มีความผ่องใส จะมีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสได้ จิตนั้น มีสติ คอยประคับประคอง คือจะคู่กัน จิตที่ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งกลางเข้ากลางเข้าไปเนี่ยหรือจิตที่ ปล่อยวาง ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆ ปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ จะมีสติประคับประคอง